ส่วนข่าวดีของพนักงานรัฐวิสาหกิจ 35 แห่งนะคะเมื่อวานนี้มีการประชุมของที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะคะก็บอกว่าจะมีการปรับโครงสร้างค่าจ้างใหม่ให้สอดคล้องกับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนั่นเองค่ะส่วนรัฐวิสาหกิจที่ประสบผลของการขาดทุนนั้นก็จะให้แยกออกจากกันระหว่างส่วนของการบริการและส่วนของบริหารนะคะทั้งรถไฟรวมถึงขสมก.ด้วยค่ะ
ครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคนร.ได้พิจารณาแผนแก้ไขปัญหาการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.และองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ค่ะโดยสั่งให้กระทรวงคมนาคมเร่งสร้างความชัดเจนระหว่างบทบาทของกรมรางและรถไฟไทยในการก่อสร้างบำรุงรักษาทางรถไฟจัดทำแนวทางให้เอกชนเข้าร่วมเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมกับหารือกับกระทรวงการคลังในการโอนสิทธิ์การใช้ที่ดินของรฟท.เพื่อให้กระทรวงการคลังรับภาระหนี้สินประมาณ 80,000 ล้านบาทและให้กระทรวงการคลังเป็นผู้บริหารจัดการนะคะ ส่วนการแก้ไขปัญหาของขสมก.นั้นจะปรับโครงสร้างการบริหารจัดการใหม่ให้กรมการขนส่งทางบกทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะแทนขสมก.และให้ขสมก.ดำเนินการในฐานะผู้ประกอบการเท่านั้นค่ะโดยกำชับให้กระทรวงคมนาคมเร่งสร้างความชัดเจนของเส้นทางเดินรถและจัดสรรเส้นทางระหว่างขสมก.และรถ เอกชนร่วมบริการด้วย ส่วนข่าวดีสำหรับลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจหลายแห่งก็คือทางด้านคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคนร.ก็เห็นชอบในหลักการให้ปรับปรุงอัตราค่าจ้างตามบัญชีโครงสร้างอัตราค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจจำนวน 35 แห่งที่ใช้บัญชีเงินเดือนค่าจ้าง 58 ขั้นค่ะโดยให้ปรับเพิ่มเฉลี่ยร้อยละ 6.5 ต่อขั้นหรือจากต่ำสุดเดือนละ 5,780 บาทเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 9,040 บาทนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 300 บาทนั่นเองค่ะส่วนรัฐวิสาหกิจที่เข้าข่ายได้ปรับขึ้นเงินเดือนก็ได้แก่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยการประปานครหลวงการรถไฟแห่งประเทศไทยบขส.บริษัทไปรษณีย์ไทยและก็ขสมก.ด้วย
เรียกว่าซุปเปอร์บอร์ดใจดี
ค่ะ
<laughs> เมื่อวานนะฮะที่มีมติและมีการประชุมหลายเรื่องเหลือเกินนะครับ
ใช่ค่ะก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจที่มีการประชุมกันแล้วก็นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยนะคะ
ครับ